สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก อี พี พิเศษที่ สามสิบห้า นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้น้องก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะพี่ วันนี้น้องก็มีมาฝากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆค่ะ มาชมกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ สักครู่นะคะ ขออนุญาตซูมนะคะพี่ รายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะคะพี่ๆค่ะ องค์ละสองร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าสอบถามน้องได้นะคะ พี่ๆคนไหนไม่มีไลน์สามารถสามารถโทรมาหาน้องแล้วบอกเป็น อี พี และหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่นะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้านะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะเป็นเนื้อดินนะคะ พี่สนใจก็โทรมาได้นะคะ สองร้อยบาทหมดทุกองค์มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีเลยนะคะ รายการต่อไปเลยนะคะ พี่ๆค่ะ สักครู่นะคะ รายการที่หกจะเป็นนางพญานะคะ องค์นี้เป็นเนื้อสีดำนะคะสองร้อยบาทเลือกรวมได้ทั้งถาดเลยนะคะ พี่ๆคนไหนสั่งพรุ่งนี้น้องก็จะจัดส่งให้ทันทีเลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะพี่ รายการที่เจ็ดนะคะ สักครู่นะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อดินน้องไม่ทราบพระนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์สอบถามน้องนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดนะคะ องค์นี้จะเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อดินเช่นกันนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่เก้านะคะ ไม่ทราบพระนะคะพี่องค์นี้ก็เป็นเนื้อดินเช่นกันนะคะ รายการต่อไปรายการที่ สิบนะคะพี่ รายการที่สิบนะคะจะเป็น ขุนแผนวัดใหญ่นะคะเป็นขุนแผนเคลือบนะคะพี่ๆค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ รายการสิบเอ็ดจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆค่ะ เป็น นางกวักวัดพฤกตะวันนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะคะพี่ ยังไม่เช่าไม่ซื้อไม่ว่านะคะเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ รายการต่อไปรายการสิบสองเอ้ยสิบสามนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อหวั่นเป็นรูปหล่อนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดแล้วโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะจะเป็นเหรียญรอห้านะคะพี่ ด้านหลังเป็น เป็นเหรียญด้านหลังเขียนว่าปราบหอนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบหกนะคะ เป็นอะไรของมะพร้าวนี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ น้องจำชื่อไม่ได้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดนะคะองค์นี้จะเป็นสมเด็จโตนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดนะคะพี่องค์นี้จะเป็น หลวงพ่อกวยนะคะ เรียมกรอบมาพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสองร้อยบาทหมดทุกองค์เลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทค่ะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ สักครู่นะคะ สิบเก้านะคะ จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะ สักครู่นะคะ อันนี้อันนี้น้องก็ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปรายการยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆค่ะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สองร้อยบาทเลือกรวมได้ทั้งถาดเลยนะคะพี่ๆค่ะสนใจโทรมาได้นะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองจะเป็น พญาพิชัยดาบหักนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามจะเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ พี่ๆคนไหนไม่ไม่มีไม่ไม่ไม่สะดวกโอนนะคะพี่ๆค่ะน้องก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะบวกเพิ่มหกสิบบาทเท่านั้นค่ะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่จะเป็นพระอาจารย์มั่นนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้าจะเป็นหลวงพ่อท่านขายนะคะ พี่ๆคนไหนจำหมายเลขไม่ได้สามารถแคปรูปภาพส่งให้น้องได้ทางไลน์นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหกจะเป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ถ้าน้องพูดชื่อพระองค์ไหนผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดจะเป็น หลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะไม่ทราบพระนะคะเป็นเนื้อชินนะคะหนักๆนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเลยนะคะรายการสามสิบนะคะพี่จะเป็น หลวงพ่อรวยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นหลวงพ่อสว่างนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองจะเป็นหลวงพ่อเงินเหรียญขวัญถุงนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปรายการสามสิบสามจะเป็นหลวงปู่ดูนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสี่นะคะจะเป็นหลวงพ่อน้อยนะคะ สนใจองค์ไหนโทรมาได้นะคะบอก อี พี และหมายเลขน้องให้ถูกต้องเพียงพอนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบห้าจะเป็นหลวงพ่อแพรนะคะ สองร้อยบาทเลือกรวมได้ทั้งถาดเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกนะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ รายการต่อไปกันเลยนะคะรายการที่สามสิบแปดจะเป็นหลวงพ่อดุลนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเก้านะคะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบจะเป็นหลวงพ่อแดงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ อุ้ย จะตกนะคะขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสองจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสามจะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ สองร้อยบาทหมดทุกองค์เลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทค่ะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีเลยนะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระชัยวัฒน์ไม่ทราบที่เช่นกันนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบหกนะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะด้านล่างมีกระดิ่งแบบนี้นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการสี่สิบเจ็ดก็จะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ สักครู่นะคะ สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเก้านะคะจะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่ห้าสิบนะคะองค์นี้จะเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะอีกด้านเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบเอ็ดจะเป็น หมูหลวงพ่อเสงนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสองนะคะ องค์นี้ก็น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบสามนะคะ น้องน้องไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะ สักครู่นะคะ ห้าสิบสี่นะคะพี่เป็นพระบูชานะคะ น้องขอองค์ละสามร้อยบาทนะคะพี่องค์ไม่เล็กนะคะ เดี๋ยวน้องซูมออกให้ดูนะคะ เอาไว้ตั้งหน้ารถหิ้งหน้ารถก็ได้หรือว่าในหิ้งพระก็ได้นะคะพี่น้องขอองค์ละสามร้อยนะคะองค์ไม่เล็กนะคะพี่ๆค่ะ สนใจดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งองค์นะคะพี่ อันนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะนี่ค่ะ องค์นี้ก็ไม่เล็กนะคะน้องขอองค์ละสามร้อยบาทนะคะสององค์นี้นะคะ นี่ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ อี พี พิเศษที่สามสิบห้านี้นะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปน้องด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ